ช่วง Singha World of Speed ศึกโมโตจีพีสนามประเทศไทย รายการ พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบสี่ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ภายใต้แบรนด์น้ำโซดาตราลีโอ ผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยหนึ่งเดียว ที่เป็นผู้สนับสนุนการแข่งขันโมโตจีพีอย่างเป็นทางการ ภายใต้แนวคิดลีโอเชียร์โมโตจีพีด้วยกันมันส์กว่า โดยในปีนี้น้ำโซดาตราลีโอยังคงอัดแน่นด้วยกิจกรรมสำหรับแฟนความเร็ว ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์ในช่วงก่อนสัปดาห์ของการแข่งขัน คืองาน LEO Red Night Road to MotoGP Thailand สองพันยี่สิบสี่ ที่นำสองศิลปินดังอุ่นเครื่องความมันก่อนการแข่งขัน โมโตจีพี ที่จังหวัดบุรีรัมย์เริ่มจากคอนเสิร์ต Greasy Cafe ที่ร้าน Bus D by Bus และ The Parkinson ที่ร้าน My Cafe บุรีรัมย์ซึ่งมีทั้งแฟนเพลงและแฟนความเร็ว ร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก ร่วมเชียร์ โมโตจีพี ด้วยกันมันส์กว่า ได้ที่แฟนเพจ LEO Thailand